ชาติที่รุ่งเรืองย่อมเฟื่องฟูด้วยศิลปกรรม ไทยมีเอกราชยาวนานเอกลักษณ์จึงเก่าแก่แต่งดงาม พระมหากษัตริย์ทรงทนุบำรุงอุปถัมภ์สืบสานศิลปวัฒนธรรมต่อเนื่องไม่ขาดสาย ที่ถือว่าทรงเป็นศิลปินยิ่งใหญ่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ไม่มีพระองค์ใดเทียบได้คือ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ผู้ทรงฟื้นฟู อุปถัมภ์และส่งเสริมศิลปินไทย ทั้งทรงเป็นช่างใหญ่แห่งแผ่นดิน ทรงประดิษฐ์งานศิลป์ด้วยฝีพระหัตถ์รวมทั้งนาฏบรรเลง เพลงพระราชนิพนธ์ ตลอดจนงานวรรณกรรม งามล้ำด้วยภาษารจนาไพเราะ ยังใช้ประกอบการแสดงสร้างแรงบันดาลใจให้ศิลปินสร้างสรรค์ผลงาน เชิดชูจิตวิญญาณความเป็นไทย สร้างสรรค์สังคมร่วมสมัย ก้าวไกลสู่สากล